สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ผนึกกำลังกับสมาคมนักข่าวลาวจัดประชุมพัฒนาสื่อ Digital Laos ทิศทางการพัฒนาสื่อออนไลน์ของลาวได้รับความสนใจจากผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในองค์กรสื่อมวลชนแขนงต่างๆในสปป.ลาวเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ร่วมกับสมาคมนักข่าวแห่งสปป.ลาวร่วมกันจัดประชุมทิศทางการพัฒนาสื่อออนไลน์ของลาวณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวโดยมีท่านสวรรครราชมนตรีประธานสมาคมนักข่าวแห่งสปป.ลาวให้เกียรติเป็นประธานในที่ประชุมครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมครั้งนี้เพื่อเป็นการติดตามผลการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาทักษะการเพิ่มรายได้ผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มสำหรับสื่อมวลชนลาวที่เคยจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วังเวียงสปป.ลาวที่ผ่านมาครับโดยนายระวีตะวันทลงนายกสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์นายชวรงค์ลิมปัทมาปานีที่ปรึกษาสมาคมพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมได้ร่วมกันเป็นวิทยากรให้ความรู้กับการวางแผนกลยุทธ์การผลิตคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์เป้าหมายตรงธุรกิจและการตลาด Business Model รวมทั้งแนวทางการสร้างรายได้โดยการประชุมครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้บริหารและผู้ปฏิบัติการในองค์การสื่อสารมวลชนแขนงต่างๆในสปป.ลาวเข้าร่วมจำนวนมากมีการตอบข้อซักถามแลกเปลี่ยนให้คำแนะนำหลายประเด็นโดยเฉพาะแนวทางการหารายได้และการตลาดของสปป.ลาวก็เป็นการพัฒนาสื่อสารมวลชนของสปป.ลาวอีกขั้นนะครับหวังว่าคงจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Spring News